ปกติวันเกิดหลวงตานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
หลวงพ่อก็เข้าพรรษาไปแล้วปีได้เป็นแปดสองหนก็สิอยู่ช่วงพอดีพอดี
สายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทุกฝ่ายนะครับมาร่วมทำบุญวันคล้าย
ก็คือปีนี้ ต่อจากนี้ไปหาหกมือก็เข้าพรรษา
วันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
เออวันที่สองเข้าพรรษา ผู้ใดอยากถือหยังก็ถือ
เด้อพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เจ็ดสิบเก้าปีนะครับนี่นะครับญาติโยมนะครับ
อยากถือสำคัญถือถือคุณงามความดี
มาแต่หลายสารทิศด้วยกันนะครับ
ถือศีลถือธรรมอยากลดหยังก็ลด
ใส่รองเท้าเข้ามาแล้วนะครับต้องไปหาที่ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
เอออยากลดให้ลดโกรธ
เด้อ
ลดเนี่ยอันบ่ลดก็
ฝนตกนะครับปีนี้ไม่รู้จะมีนางรำมาลำได้หรือเปล่านะครับนี่
เพิ่ม มันเพิ่มมันสิได้หยังบัด
โอ้
มันก็สิได้ความทุกข์ความเศร้าความหมอง
สาธุอนุโมทนานะครับญาติโยมนะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อนะครับ
เออ ลดมันก็สิลดความทุกข์ลงแน่ ความเศร้าลงแน่ความหมองลงแน่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมนะครับมารอใส่บาตรนะครับบุญคล้าย
บางคนบ่ได้หมองตั้งแต่ซื่อๆเด้บ่ได้หมองแต่ตัวแต่ตา
วันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่
หน้าตาประสาทหมอง จิตใจก็กังวลกังวาย
ไม่รู้มาแต่บ้านไหนนี่เนาะ
ยังหึงหวง เออเป็นบ่เป็นตาอยู่
มาทางไหน เอา
บางคนเด้
สาธุสาธุ
บ่เป็นตาอยู่
นะครับนี่นะครับญาติโยมนะครับมารอทำบุญใส่บาตรขออนุญาตถ่ายภาพนะครับในช่วงเช้าๆนะครับนี่ ไม่รู้ญาติโยมมาแต่ไหนนะครับนี่ ไกลแสนไกลนะครับนี่ <laughs> เด้อขออนุญาตถ่ายภาพเอาบ่สบายบ่ผู้เฒ่า สบายอยู่เนาะไม่อย่าไวนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อญาติโยมมารอใส่บาตรนะครับบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ
เออกระจกผู้งามผู้เพิ่นว่าสร้างมือเจ้าของ
<laughs> มันหลายอย่างหลายมันก็บ่ไหวได้คนน่ะนะ เออ โอ้ยนะครับจะบ่นให้แม่ชีแล้วนะครับเนี่ย
เออทั้งของพรรษาเลย
เด้อนะครับ
ของพรรษา
ไม่รู้จะกระเป๋าไม่รู้จะกล้องไม่รู้จะเอาอะไรนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย เด้อนะครับสาธุอนุโมทนานะครับแม่ชีนะครับมาดูแล ทีมงานน้ำปนะนะครับเนี่ย
เรื่องในศาสนาเนี่ย
น้ำปนะสุมจอกสุมโจรนะครับ มาแต่ตอนไหนเลยเนี่ย
บางคนบ่แม่นพ่ออยู่
มามากางเต็นท์อยู่ที่นี่บ่ นะครับนึกว่ามากางเต็นท์อยู่ที่นี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับโยมบอกว่าถ้าบุญไม่ถึงก็จะไม่ได้มาพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยได้มานะครับแสดงว่าบุญเยอะอยู่นะครับนี่
ท่านก็มี
นะครับทีมงานน้ำปนะล้านสุมโจรนะครับ
เลยมาก
จากคุ้ม
สะออนจะ
เอา ลืมคักก็ได้บานวัดป่านาแกนะครับ มาถวายน้ำปนะในงานบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ
เอา
ภัตตาหารพิเศษเนาะ
เห็นหน้ายายมากกับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าขอโทษขออภัยนะครับพูดไปตั้งสามสิบนาทีนะครับยังไม่ได้กดสตาร์ทเลยนะครับเนี่ย เด้อ <laughs> ญาติโยมจากวัดสะเกตนะครับญาติธรรมของพระอาจารย์ พระครูปลัดสุวัฒนสิทธิคุณนะครับพระอาจารย์กิมกายนะครับเด้อมาถวายนะครับไข่ม้วนนะครับเนี่ยอยู่บ้านใดก็อยู่บ้านเกิดเหรอ
อยู่บ้านป่าอาวค่ะตำบลป่าอาว
อำเภอใดอำเภอใด
ค่ะ
อำเภอใดปะเอา
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเพิ่งได้ยินครั้งแรกในชีวิตนะครับเนี่ย
เอาบ่ฮู้เลยบอก
โอ้ยกระบัวแล้วเนาะบ้านไม่ดังนะครับก็เลยไม่รู้นะขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> มาแต่บ้านป่าเอาบ่สุคนบ่เนี่ย
บอบอบอพวกแม่ยายนี่อยู่แถวไอ้ ตลาดวรจักรค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่อยู่ทางไหนตลาดวรจักรนี่ เหมือนเหมือนกับอยู่คนละโลกกันเลยนะครับพูดมาตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เด้อนะขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ
นี่นี่นี่พ่อใหญ่นี่ค่อยให้เจ้าเนี่ยเจ้าจับไปนี้แล้วไปเติม
หนึ่งสองสามสี่ห้าโยมแม่หลอยนะครับนี่ เดินทางว่ายน้ำข้ามจากแม่น้ำโขงมานะครับ
อาจารย์อยู่วัดนี่บอก
อยู่วัดโพธาเตียน แมนนะครับมาถวายน้ำปานะนะครับที่วัดบ่อชะเนงนี้นะแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเนี่ย ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมานะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับญาติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตาภิรัตน์นะครับเจ้าคุณชอบนะครับนี่ เดินทางมาแต่เมื่อวานนี้ช่วงเพนๆนะครับมาถึงนะครับนี่ เด้อมาจากคนเหรอบานนี้
มาแต่เล่าผู้เดียวค่ะ
<laughs> มาแต่เล่าพี่เดียวนอกนั้นหาอยู่เมืองไทยนี่แหละเตี้ย
มาเอาบูอยู่
สาธุสาธุเอาถวายกาแฟบ่นี่ สาธุอนุโมทนานะกาแฟร้อนนะครับใส่มะนาวด้วยนะครับนี่ เด้อ ถวายกาแฟขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อยู่เบิดมืออยู่บนนี่จนแล้วงานผมบ่
โดยแล้วงาน
นะครับโยมแม่ตั้งใจนะครับมาทำบุญถวาย น้ำปานะนะครับที่วัดบ่อชะนิงนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับได้ชิมน้ำปานะของคุณโยมนะครับก็เลยประทับใจนะครับบอกว่าช่วงวันคล้ายวันเกิดให้มาตั้งโรงทานที่วัดบ่อชะนิงหน่อยนะครับ โยมก็เลยมาทำบุญที่นี่นะครับลอยข้ามน้ำแม่น้ำโขงมาเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ชีวัดบ้านโกโบนะครับเนี่ย เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ชื่ออะไรนี่เฮ้ยนี่ ผมจุกน้อยนี่ชื่ออะไรตัวโตนี่ชื่ออะไรนี่ตัวโตนี่
ค่ะสวัสดีจ้ะ
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย ว่าเป็นระบบเนี่ย นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
จุ๊บแจงค่ะ
ว้าตาใสเลยนะครับเนี่ย คือเอาปากให้เด็กเฮ้ยนี่ นะ
เราว่าได้ยินว่าซั่นเสียง
นะครับหลานสาวของกับผมมาเติมมากโตกว่านี้นิดนึงนะครับนี่ นี่นะครับนี่ไม่รู้ใครนะครับนี่ อยู่บ้านไหนนี่ฮะ
เสียงมันอยู่
พูดหน่อยครับนี่ อยู่บ้านบ่อเชนเองนี่บ่
กำลังสร้างสร้างไฟสร้างแก่
หน้ากลมเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าดังไป
นะครับดูเด็กน้อยนี่ดูยังไงก็น่ารักนะครับเนี่ย เด้อนะครับตกใจนะครับดูท่านี่
ผมว่านั่งลวก
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ งานบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ นะพ่อหลวงพ่อนะครับเตรียมที่จะใส่บาตรตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าสุขภาพจะไหวหรือเปล่านะครับ ญาติโยมญาติธรรมนะครับมารอใส่บาตรช่วงเช้าๆนี่นะครับนี่ สายยาวเลยนะครับแต่ว่าฟ้าฝนชลทานไม่เป็นใจนะครับก็เลย ได้กางเต็นท์นะครับภาพอาจจะมืดเป็นส่วนมากนะครับถ่ายออกมานะครับ หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อนี่นะครับโยมมาใส่บาตรเด้อใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ยิ้มให้กล้องหน่อยเด้อใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยเด้อ พระก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ารู้ก็จะซื้อแล้วนี่นะครับโยมมาร่วมทำบุญใส่บาตรนะขอให้โชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะครับนี่ลืมชื่อแล้วนะครับบอกเมื่อตะกี้นี่นะครับนี่ หนูน้อยน่ารักนะครับนี่ ไปเป็นแม่ชีที่วัดไหมเนี่ย ไปอยู่ที่วัดไหมเนี่ย เงียบเลย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ใครไม่ยิ้มให้กล้องนี่ปรับห้าร้อยเด้อ ใครไม่ยิ้มให้กล้องนี่ปรับห้าร้อยเด้อ นะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ พระก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อใครไม่มองกล้องนี่ปรับห้าร้อยเด้อนี่นะครับญาติโยมนะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ให้เกิดเป็นฮีตเป็นจารีต
มีแต่โยมบ้านเรานี่นะครับตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
เป็นจารีตเป็นฮีตของไทยเป็นฮีตเป็นประเพณี
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
สุปีสุปีเป็นจารีตการเฮ็ด บุญมหาชาติบุญมหาสาการเฮ็ดนะครับ
แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรวันคล้าย
ออกพรรษาเข้าพรรษา นะครับผู้ใดที่เกี่ยวข้อง
วันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเจ็ดสิบเก้าปีนะครับเด้อใครมาทำบุญวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
ทำบุญ โดย การหีบเรื่องหีบ พิเศษก็คือหีบ ตั้งหาก
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา
จังสันครับเพิ่นเอิ้นหีบพิเศษหีบต่างหาก
ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
จัดใส่วันอายุวัฒนมงคล
แต่สำคัญซื้อตัวมันออกเด้อ หันหน้ามามองกล้องหน่อยใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าพันเด้อ
กับทั้ง คณะพี่น้องลูกหลาน
นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับนี่มาทักทายกับญาติโยมนะครับ
พี่น้องลูกหลานหลายคน ทั้ง
ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับเนี่ย
คณะ คณะ ภิกษุสามเณร
อร่อยไหมล่ะไข่ม้วนเนี่ย
ครูบาอาจารย์จาก
ชิมดูแล้วนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับแม่ชีแม่ขาวจากวัดบ้านกบอนะครับ
ต่างๆหลายบ่อนให้มาซอยกันเมื่อวานเมื่อก่อนเฮ็ดเทิงฟ้าเทิงฝน
ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
เฮ็ดไปนำเปียกฝนไปนำมื่นล่มไปนำ
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อใครมาทำบุญวันนี้เด้อนะครับนี่
โอ้ ทาง ลูกทางองค์ก็เฮ็ดด้วย
ญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
จิตด้วยใจ เฮ็ดด้วย ความ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
อยากเฮ็ดอยากทำอยาก ให้เกิด เกิดต่อขึ้นต่อขึ้น
อุ้ยมีนางรำด้วยนะครับวันนี้นะครับนี่
ยังไงมาขึ้นหรือบ่
จะคนนางรำมือนี่
เออมาหลาย แต่พี่น้องเข้ามาหลายให้เป็นสองแถวเป็นพี่น้องเด้อ
เศร้ากลัวเตีย เด้อสาธุอนุโมทนานะครับวันจะถ่ายภาพพิเศษนะครับญาติโยมตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
พี่น้องเข้ามาหลายเป็นสองแถวนะครับต่อจากโต๊ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณลงมานะครับ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงีวดเด้อชื่ออะไรล่ะนี่ฮะ
ทุกปี ทุกป การเฮ็ดเป็นสองแถวนะครับสองแถวซ้ายขวาให้ครูบาอาจารย์เดินบิณฑบาตกลาง
น้องนิชาบ่เนี่ย กำลังน่ารักเลยนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
ธรรมสันพี่น้องบ่มีวันใส่ผู้มาใส่
ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ผู้มาจากบ้าน ล้วนแล้วแต่
ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
ตั้งใจมาทำบุญ
อ
มันจึงได้บุญได้กุศลหลายมันจึงได้ถวาย ให้กับพระเดชพระคุณ เพื่อ
แบ่งเป็นสองสายนะครับ
เป็น
เด
อานิสง้ส์เป็นผลบุญให้กับพระ
อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวดังอยู่
กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับสายทานศรัทธา
ดังอยู่ตั้งแต่โตสูงแล้วก็แก่
อุบาสกอุบาสิกาและญาติโยมทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจ
โตทั้งอยู่หนา อยู่หนาโบสถ์สองสามตัวตั้งก็เจาะอยู่นี่
มาทำบุญใส่บาตรนะครับในวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ
ไม่ทำงาน แต่มัน
พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเด้อเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
แต่ว่าทำงานปวดข้องจะทำงาน แต่ว่าทำงานแต่มันคนปวดออก
นี่นะครับญาติโยมทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจมารอใส่บาตรวันนี้เป็นสองด้านนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
มันคนปวดออกเพราะว่าบ่ทำงาน
ไม่รู้จะหันกล้องไปทางไหนบ้างนะครับนี่ เวลาถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ
ดังเนาะดังก็หอดเนาะ
เนื่องจากญาติโยมมามากนะครับก็เลยได้แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ เด้อนะครับ นะครับญาติโยมมาแต่นู้นนะครับนี่บ้านปฏิรูปนู่นนะครับมาแต่ไกลแสนไกลนะครับ
กำลังเสียงกำลังดังมาก
จังหวัดนครพนมนู่นก็มานะครับ
โอ้ยขอบคุณ
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ขอบคุณ
รอเวลารอความพร้อมของคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับวันนี้ฟ้าฝนชลทา ตกลงมานะครับแต่เช้าๆนะครับ พระอาจารย์มหาวินัยนะครับ น้องชายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่
ย่ามใส่
เด้อ นะทักทายกับญาติโยมนะครับผู้มาทำบุญใส่บาตรนะครับนี่
ย่ามใส่กับทำ ย่ามใส่แล้วถือไป
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ไว้ข้างหน้าศาลาครับเพื่อให้
นะครับ
มันจัดลงเป็นทีสำหรับครูบาอาจารย์ได้นั่ง ขณะนี้กำลังรอพระเดชพระคุณ
นะครับ รุ่นเดียวกันนะยังไม่พอนะครับลักษณะยังผอมเหมือนกันอีกนะครับนี่
พระเดชพระคุณ
นะครับพระอาจารย์ท่านท้วงนะครับว่ารุ่นเดียวกันนะครับ
พ่อ
ญาติโยมรุ่นเดียวกันนะครับ
ร่วมกัน
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับกำลัง
ขณะนี้กำลังสวยทุกสวยทุก
เตรียมความพร้อมที่จะทำบุญใส่บาตรนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะมืดครึ้มนะครับบรรยากาศด้านในนะครับในเต็นท์นะครับ สีคนก็จะคล้ายกับเต็นท์นะครับเต็นท์สีคำๆ สีคนถ่ายภาพออกมาก็จะเป็นสีคำเหมือนกันนะครับ
อีกสักครู่นึงนะครับอีกสักครู่นึง
ยัง
พี่น้องเราเตรียม อ่าเตรียม
เด้อนะครับขอโทษขออภัยนะครับ
เตรียมตัว
สีคนกับสีเต็นท์นี่เป็นอันเดียวกันเลยนะครับ
ยืนให้สะดวกให้จบให้สะดวก
เอา มันพ้นแพงนี่ตัวนี้
ยืนให้สะดวก
เก็บห้าร้อยเด้อค่าถ่ายภาพเด้อ
เพื่อให้มันเกิดความสบายในการทำบุญ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับนี่สีคนกับสีเต็นท์นี่มันจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ มืดครึ้มไปด้วยกันนะครับ <laughs> นะครับเต็นท์ก็สีครามนะครับส่วนญาติโยมผู้อยู่ใต้เต็นท์ก็จะเป็นสีครามไปด้วยกันนะครับเนี่ย เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับมืดเป็นส่วนมากนะครับถ่ายออกมานะครับ ยิ้มนี่เด้อจังสีเห็นฟันเด้อ นะครับใครไม่ยิ้มปรับห้าร้อยเด้อ นะครับเนี่ยขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมมาตั้งใจทำบุญใส่บาตรนะครับบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับแต่ว่าอยู่ภายใต้เต็นท์สีนี้นะครับคนก็เลยกลายเป็นสีเดียวกันกับเต็นท์ไปเลยนะครับมืดเป็นส่วนมากนะครับเนี่ย เด้อ หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อนะครับไม่รู้จะหันกล้องไปทางไหนนะครับ นะครับมืดเป็นส่วนมากนะครับภาพออกมานะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับเนี่ยพระอาจารย์มหาวินัยนะครับน้องชายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับทายาทนะครับทายาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ อดีตสสสมหญิงบัวบุตรนะครับเด้อสาธุอนุมาแต่เช้าๆเลยนะครับเนี่ย มาร่วมบุญกับญาติโยมนะครับคุ้มวัดบ่อชะเนงนะครับและญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ เด้อ มืดเป็นส่วนมากนะครับแทบจะมองหน้ากันไม่เห็นเลยนะครับ สีเดียวกันกับเต็นท์เลยนะครับเนี่ย ขอโทษขออภัยนะครับเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับ ไม่รู้จะจำหน้ากันได้หรือเปล่านะครับถ้าไปลงเฟซนะครับเนี่ย เด้อฝั่งนี้เป็นโยมผู้ชายนะครับฝั่งนี้เป็นโยมผู้หญิงนะครับ แบ่งกันคนละครึ่งนะครับเนี่ย กำลังรอความพร้อมนะครับ นี่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับนำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เพื่อจะใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ เด้อบาตรแรกบาตรข้างหน้านี่เป็นบาตรปัจจัยนะครับคุณพ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับเขียนบาตรปัจจัยออกหน้านะครับ เด้อ แต่กินพื้นที่เหลือเกินนะครับ หมูหมูหมูสียืดใส่กันยากเด้อมันใหญ่เนาะ หาบ่ได้เตี้ย นะครับก็เลยเตรียมสถานที่นะครับนี่ นะครับบาตรปัจจัยนะครับสสสมหญิงบัวบุตรนะครับใส่บาตรปัจจัยก่อนเพื่อนเลยนะครับเนี่ยเป็นคนแรกนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มืดเป็นส่วนมากเด้อภาพถ่ายออกมานะครับเพราะอยู่ใต้เต็นท์นะครับ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรในวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ หลวงพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าทรงธาตุทรงขันไว้นะครับ เพื่อประโยชน์แก่วัดวาพระศาสนานะครับโดยเฉพาะวัดบ้านเขาบอนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ ตอนที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับไปปฏิบัติธรรมกลับมานะครับ พระเดชพระคุณบอกว่าอย่าไปอยู่ไกลกันเลยนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเวลามีการมีงานต่างๆมันจะได้ดูแลช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยมาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับวัดบ้านเก่าบอ กับวัดบ่อชะเนงนี่นะครับห่างกันไม่ถึงกิโลนะครับเวลามีงานต่างๆก็มาช่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับเหมือนวัดเดียวกันนะครับวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงนะครับ เด้อแต่ว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ บำรุงธาตุขันธ์นะครับตามเหตุตามปัจจัยที่จะ ทำได้นะครับนี่ ขออนุญาตลอดไปซื้อนี่เด้อ ขออนุญาตเด้อโยมพ่อเด้อ
ใช่ถุง ใช่ถุงก็ใช่เค้ก เอาจังสี่เลยเพิ่นมากเลยใส่จังสี่
เนื่องจากอยู่ใต้เต็นท์นะครับภาพก็เลยมืดเป็นส่วนมากนะครับนี่ <laughs> มอง นะครับเต็นท์สีนี้นะครับคนก็เลยเป็นสีเดียวกันกับเต็นท์เลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับนี่ สุดสายเลยนะครับฝั่งนี้จะเป็นโยมผู้ชายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโยมผู้หญิงกับโยมผู้ชายนะครับ ไม่รู้จะแบ่งสายยังไงนะครับเด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ในช่วงที่พระเดชพระคุณนะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็เมตตานะครับ เมื่อคืนพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับเจริญพุทธมนต์นะครับ สวดบารมีสามสิบทัศนะครับถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ เจริญจิตตภาวนาถวายนะครับเพื่อให้พระเดชพระคุณทรงธาตุทรงขันธ์นะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของศิษยานุศิษย์นะครับทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ตราบนานแสนนานนะครับ เด้อชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับทำงานเพื่อวัดวาพระศาสนาทุกอย่างนะครับ กำลังรอความพร้อมอยู่นะครับนี่ ญาติโยมก็กำลังทยอยทยอยมานะครับทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ วันนี้ฟ้าฝนชลทาโป้ยลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลดกำลังลงนิดนึงนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ตะแวะตะแวะกับมันนี่ทายคุณน้ำแน่
ใช่นะ
ยืนอยู่มันเป็น ที่
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพเก็บไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกฝ่ายนะครับทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับ เด้อมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับทำบุญใส่บาตรถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาตั้งอกตั้งใจอยากให้พระเดชพระคุณนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาตราบนานแสนนานนะครับ โยมพ่ออย่าเติมนะครับเนี่ย สาธุนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ใส่บาตรหลวงตาก่อนใส่บาตร
หนูน้อยเสื้อเหลืองนะครับเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย น้องน้ำหวานนะครับจะใส่บาตรแล้วนะครับเนี่ย โอ้เก่งจังเลยนะครับเนี่ย น้องน้ำหวานนะครับ นะครับเนื่องจากรับบิณฑบาตทั้งสองด้านนะครับ ก็เลยไม่รู้จะถ่ายภาพมุมไหนบ้างนะครับเด้อ ญาติโยมพระอาจารย์พระครู มหากิมกายนะครับ เด้อนะครับ มาทำโรงทานนะครับไข่ม้วนนะครับ
โดยเป็นปกติของคนพูดอยู่แล้วแต่ว่า ก็ต้องบอกความเรียกว่าเราใส่เขาจะโดนคนอื่นคนอื่นทุกบ้าน เพราะฉะนั้นเป็น สิ่งที่ เป็นเป็นการพัฒนาเป็นสิ่งที่เลิศเฉพาะของของคุณเพิ่น นะครับ ผมมาตนาผู้บอกอยู่นี่ ยังเนี่ยยังความจำไม่ดีทำกันอยู่ต้นเลยเนี่ย เป็นที่กระลาจำของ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 จังหวัด เหตุนั้นยังก็มีแผนการสำหรับการ ร่วมกัน ว่า ให้กับการ ธรรมชาติ เป็นการการกุศลร่วมกับพระเดชพระคุณ เป็นการ ใช้คือ พระพุทธเจ้าดี ปกติอะไร คือแค่ แค่ว่า
ส้นกันละเด้อวันนี้
กิตติมศักดิ์ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าอาวาสวัดหนองแดง ท่านที่อยู่ในพระคุณใส่บาตรครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับ หลาย ไม่ได้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อ พระครูบาอาจารย์ รองเจ้าคณะอำเภอสะพานเจ้าอาวาสวัดบ้านกระบอกแต่นำคณะสงฆ์หลวงพ่อพระครูสิริสมาจารคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญเจ้าอาวาสวัดเมืองโพ หลวง พระอาจารย์พระมหาเรืองชัยธีรธรรมโมผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอจังหวัด
ญาติโยมจากบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ
เหรียญ ในเมตตา
เดินทางมาไกลสามร้อยกว่ากิโลนะครับเนี่ย
ถึง ท่านอาจารย์พระครูปลัดสุวัฒนสิริกุล
เด้อนะครับ
พระอาจารย์มหาพระครูปลัดจิตใจ
แม่ชีวัดบ้านกบอก็เดินทางมาไกลเหมือนกันนะครับ
อาจารย์มหาคน เป็นผู้คณะสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษอาจารย์กรุงเทพมหานครวัดสุนทร ครูบาอาจารย์ให้บุคคลท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามท่านคุณกำลังเมตตา โดยรับบิณฑบาต ฉลองศพมาจากพี่น้อง
ลงทานน้ำปนะจาก ฝั่งโขงนู่นนะครับแม่ลอยนะครับเนี่ย
ที่มาจากทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง
นะครับมาแต่เมื่อวานนี้นะครับเนี่ย
ทางบ้านราชเนตรวัดแห่งแสนสุขพี่น้อง พยานทิศในบริเวณพระคุณจากหมู่บ้านต่างๆที่มาจากหลายทิศหลายทางเนาะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเป็นวิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นนำ ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญคุณ
การจราจรคับคั่งเลยนะครับเนี่ย
ทานทุกท่านเด้อ
เด้อนะครับ
ในช่วง สายๆหลังจากที่ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาต ทำภัตตาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วญาติโยมก็ ได้เข้าถวาย มุทิตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นำในเมื่อพระเดชพระคุณมานั่ง สามารถที่จะถวายมุทิตาได้ตามลำดับแต่ว่าเพื่อ ความ ป้องกันเนาะ
ด้านหน้านะครับนี่กำลังคับคั่งเลยนะครับ
ยังอยู่ในช่วง โรคระบาดของไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าโควิดสิบเก้า
เดินเป็นสองสายนะครับออกรับบิณฑบาตวันนี้นะครับคณะสงฆ์นะครับ
พี่น้องเมื่อได้ใกล้ชิดกับพระเดชพระคุณก็ขอให้ได้ใส่แมสสวมหน้ากากอนามัย ให้เรียบร้อย เราอาจจะบ่เป็นแต่ว่าพระเดชพระคุณก็ยังสุขภาพบ่แข็งแรงปานใด ให้พี่น้องป้องกันใส่แมสสวมหน้ากากอนามัย ในในช่วงถวาย มุทิตาสักการะพระเดชพระคุณนำกัน ก็ขอให้สวมแมส เพื่อป้องกันไว้บ่ให้ เชื้อโรคจากเฮานี่ละอาจจะมีแบคทีเรียในเล็กๆน้อยๆอาจจะ แล่นไปหาหลวงพ่อคนนั่นหลวงพ่อคนไทยบ่ใส่ก็ เราก็ต้องป้องกันไว้ หลังจากนั้นแล้วคณะสงฆ์จากอำเภอต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยหลวงพ่อพระครูสิริสมาจารคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นประธาน สงฆ์เป็นประมุขสงฆ์ของอำเภอเมืองอำนาจเจริญเป็นเจ้าคณะอำเภอรูปใหม่ หลวงพ่อพระครูสิริวรานุกูลเจ้าคณะอำเภอปทุมราชวงศาหลวงพ่อพระมหาสำลีกิติปัญโยเจ้าคณะอำเภอพนา ท่านอาจารย์พระมหาอาคมสุวรรณโคเจ้าอำเภอเสนังคณิคมท่านพระมหาธินากรสโรเจ้าอำเภอชัยนุมาน แล้วก็พระครูปิยวรธรรมเจ้าอำเภอหัวตะพานรูปใหม่ ได้นำพาคณะสงฆ์ ทั้งเจ็ดอำเภอ แล้วก็อำเภอเลือนาคอีกอำเภอหนึ่งอำเภอท่านอาจารย์พระครูปริยัติวีรพรเจ้าอำเภอเลือนาคได้มอบหมายให้ท่านพระครูศรีกิติคุณาทาน รองเจ้าอำเภอเลือนาคนำคณะสงฆ์ ของอำเภอเลือนาค ว่าไปแล้วคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญทั้งเบิดทุกรูปนั่นแหละ ได้มาประกอบพิธีแสดงมุทิตาสามีจิกรรม ของ ของคณะสงฆ์ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปิชยันมุนีเมื่อนี้ก็จะเป็นการขอขมาก่อนเข้าพรรษา ในวาระหนึ่งก็เป็นการขอขมาเนื่องในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าปีของพระเดชพระคุณ ประการที่สองก็เนื่องด้วยวันที่สองสิงหาคมเป็นวันเข้าพรรษาวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันปวารณา